คะ จุใส่แป้งลงไปในถ้วย ในฟอยล์อันเนี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จุเลิกงานแล้วอะค่ะ ก็คือแวะไปซื้อของช่วยพี่โจอะค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะเปิดร้านกาแฟอย่างเป็นทางการแล้วค่ะทุกคน ก็เลยไปซื้อของมาเข้าร้านกัน ก็เหนื่อยหน่อยค่ะ เพราะว่าจุทำงานมาทั้งวันเนาะ แล้วก็ไปพาพี่เขาเลือกของ ไปเดินดูของกันว่าจะซื้ออะไร จะเอาอะไร เพราะเราก็ไม่พูดตรงๆ เราก็ยังไม่มีประสบการณ์เยอะมากอะค่ะ ก็ต้องถามผู้รู้คนที่เขาคอยแนะนำเราด้วย ก็เนี่ยค่ะ พี่โจเขาก็มาจัดของเตรียมน้งเตรียมน้ำใส่ในตู้แช่เอาไว้อะค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีน้องบาริสต้านะคะ มาทำงานกับเรา เดี๋ยวเขาก็จะมาเริ่มงานพรุ่งนี้อะค่ะ ก็จะมาช่วยชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สงสารพี่โจค่ะทุกคน ช่วงนี้นางเหนื่อยมากค่ะ เห็นนางอย่างนี้คือนางเครียดนะคะ กลางคืนนี่คือตี 4 ตี 5 นี่บางวันลุกละ ลุกขึ้นมาละ นางนอนไม่หลับค่ะ ตี 5 บางทีนางก็ไปละ ไปปั่นจักรยาน ไปออกกำลังกายอะไรของเขาอะค่ะ เขานอนไม่หลับ นางก็เครียดนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่านางก็มีภาระมีรายจ่ายที่ต้องใช้จ่ายในร้านของนางเยอะ แต่ละเดือนนะคะ เยอะมากๆ ทีนี้อ่ะเหมือนกับว่ารายได้เขาอะค่ะ มันไม่ได้มาตลอดทั้งปี เหมือนกับว่าร้านเขามันจะขายของได้แค่ช่วงหน้า high season ช่วงที่แบบเป็นฤดูลมที่เขามาเล่นไคต์กัน มันจะมีแค่ไม่กี่เดือนต่อปีอะค่ะ ที่มันจะเป็นช่วงที่เขาทำเงินได้ นางก็แบบมีหารายได้เสริมอะค่ะ เปิดร้านกาแฟไป อันเนี้ยมีคนกินทั้งปีแน่นอนค่ะ นี่ก็มีผู้เชี่ยวชาญค่ะ มาช่วย test สูตรให้เรานะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนร้านกาแฟของพี่โจได้นะคะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนซาเลเซียนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จูก็กำลังจะฝึกทำเค้กไปด้วยนะคะ นี่ก็สั่งเครื่องสั่งอะไรมา ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะว่าเป็นยังไง พี่โจอะค่ะ นางก็อยากจะให้จูแบบทำเค้กอะไรอย่างเงี้ยเอง แล้วก็ขายในร้านกาแฟ เพราะว่า เราจะได้รสชาติที่เราอยากจะกินอยากชอบ เราก็คิดนะคะว่าถ้าเรากินอร่อยลูกค้าเขาก็ต้องอร่อยเหมือนเรา เราทำปริมาณไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าเอาให้มันอร่อย เอาให้มันเป็นรสชาติที่แบบ กินแล้วประทับใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านเรามันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะนะคะ เราก็แบบพอจะทำเองได้ จะได้ดูแลลูกค้าเองอย่างทั่วถึงนะคะ อยากจะให้ลูกค้าได้กินเค้กโฮมเมดที่มันเป็นสูตรที่เราแบบคิดขึ้นมาเองของทางร้าน ใช้วัตถุดิบใช้ส่วนผสมที่มันดีๆ ที่มันโอเคโอเคอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำในปริมาณเยอะๆค่ะ เราทำน้อยๆ เราก็ทำดีๆ เหมือนแบบเหมือนทำกินเองในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้คนที่มาลองกินเค้กแบบประทับใจสูตรนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจูก็จะค่อยๆคิดสูตรออกมาค่ะ เอาจนแบบจนมันอร่อย จนมันได้ที่จนแบบ เนี่ยถ้าเราอร่อยคนอื่นที่มากินเขาก็ต้องอร่อยกับเราแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมเตาอบไว้แล้วจูล้างทำความสะอาดนะคะ ใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ ทิ้งไว้1คืนแล้วก็ขัดค่ะ ตามด้วยอบมะนาวเพื่อกำจัดกลิ่นนะคะ ดีมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้อะค่ะ จุกำลังจะทำเค้กมะพร้าวเนาะ ทีนี้จุเจอปัญหาก็คือเครื่องชั่งเราอะค่ะ มันพังค่ะ มันชั่งอะไรไม่ได้เลย เราไม่รู้ว่าถ่านหมดหรืออะไร แต่เปลี่ยนถ่านแล้วมันก็ยังชั่งไม่ได้ ทีนี้อะสูตรเขาอะแป้งเค้กมันจะต้องเป็น200กรัม โอ้ย คือแบบเริ่มต้นก็แบบเจออุปสรรค แล้วอุปสรรคที่2ของจุนะคะ ก็คือปริมาณการตวงอะค่ะ จุเพิ่งสังเกตว่ามันจะมีช้อนชาช้อนโต๊ะ ทีเนี้ย อันเนี้ยที่จุมีอ่ะ มันเป็นช้อน อันนี้สีเขียวเนี่ยค่ะ มันเป็นช้อนชา เนี่ยมันเป็นช้อนชา ส่วนอันเนี้ยจุไม่รู้มันคือช้อนอะไร มันไม่ได้ มันเขียนเป็นแบบ 2.5 ซีซี 5 ซีซี 15 ซีซี อะไรอย่างเงี้ย ส่วนพวกเนี้ย มันเป็นคัพ มันเป็นถ้วย คือแบบจุเพิ่งรู้ว่ามันมีแยกแบบเนี้ย แล้วจุซื้อมาจุไม่ได้ดูอ่ะ โอ้ แล้วเราอ่ะจะต้องใช้ในปริมาณช้อนโต๊ะ แต่เราไม่มีช้อนโต๊ะตอนนี้ <laughs> งงมากค่ะ เดี๋ยวนะ เราจะได้กินเค้กมะพร้าวกันไหมคะวันนี้ทุกคนคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจุขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจุหาวิธีก่อนค่ะทุกคน เราจะต้องได้กินเค้กมะพร้าวค่ะวันนี้
สำเร็จค่ะทุกคน จุหาวิธีใน Google จนได้นะคะสำหรับปริมาณของวัตถุดิบที่จูต้องนำมาผสมกันนะคะ แต่ว่าจูต้องจดเอาไว้ค่ะ แล้วก็จำเอาไว้ให้ได้ว่าวัตถุดิบที่จูใช้อยู่อะค่ะปริมาณเท่านี้เท่านี้ ถ้าเอาไปชั่งในเครื่องชั่งมันเป็นปริมาณเท่าไหร่ มันก็จะเป็นสูตรที่จูทำมาวันนี้ค่ะ ได้ แป้งของจูอะค่ะ มันจะคล้ายๆกับเป็น butter cake นะคะ พอจูอบออกมาแล้วอะค่ะ รสชาติมันจะคล้ายๆไปทางอย่างนั้นเลย ทีเนี้ยค่ะ เค้กมะพร้าวของจูอะค่ะ จะเป็นสูตร เป็นสูตรแป้ง butter นะคะ ก็จะมีความ หอมเนยอะค่ะ แล้วก็จะมีความนุ่มๆหนึบๆของแป้งมากกว่าค่ะ จะไม่ได้เหมือนกับเค้กมะพร้าวที่เคยกินแบบ
ทุกคนคะ จุใส่แป้งลงไปในถ้วย
ตามร้านอื่นๆนะคะ
ในฟอยล์อันนี้ค่ะเยอะไป
เพราะว่าจูจะใช้แป้งเค้กอีกแบบหนึ่งในการทำอะค่ะ
มันก็เลยล้นฟูขึ้นมาค่ะดูสิ
ก็จะเป็นอีกแบบรสชาติหนึ่งอะค่ะอยากให้ทุกคนมาลองจังเลยอะค่ะว่าจะชอบกันหรือเปล่าสูตรแป้งเค้กแบบนี้ที่จูทำอะค่ะ
เดี๋ยวจุจะต้องได้ตัดแป้งตัด เนื้อเค้กออกอ่ะ เสียดายมากเลยอ่ะ จริงๆจุต้องใส่แบบไม่ต้องให้มัน เกิด แบบใส่ปริมาณน้อยลงอ่ะมันจะได้ไม่ฟูแบบเนี้ยเพราะว่าจุต้องมาแต่งหน้าเค้กอีกไงคะเราทำครั้งแรกอะเนาะเราก็ไม่มีประสบการณ์เราไม่รู้ เนี่ยค่ะได้อยู่นะ โอเคอยู่นะคะเนี่ยจะทำครั้งแรกเลยอะไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้อะ อบเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ น่ากินค่ะหอมหอมน่ากินมากเลยนะคะ
พออบเสร็จแล้วนะคะ
สวยค่ะ
มันยุบตัวลงไปเองค่ะ ไม่ต้องตัดอะไรเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะฟูอยู่ตลอด
บทเรียนต่อไปนะคะ จะกวนไส้ค่ะ ทำตามสูตรดูไปดูมาเขาบอกคนตลอดนะคะเดี๋ยวไม่ดิฉันงงมากค่ะดิฉันคนอยู่บนบกค่ะเขาคนอยู่ในเตาไฟ
นำมาขึ้นเตาแล้วนะคะ จูใช้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆ 100% เฉาะจากลูกด้วยมือจูเองเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นกะทินะคะ ก็คือ เคี่ยวไฟอ่อนนะคะ จนเนื้อแป้งมันเริ่มเข้าที่แล้วอะค่ะ ก็คือเริ่มมีความเหนียวๆนิดนึง เราก็มีการเติมเนื้อมะพร้าวน้ำหอมลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ พี่โจลองแล้วนางบอกอร่อยผ่านนะคะ ทุกคนค่ะ เย้ ดีใจมากเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆมีต้องปรับสูตรนิดหน่อยค่ะ ขอปรับสูตรให้นิ่งก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามช่อง Judeja-จุ๊เด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้จูด้วยนะคะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวจูจะทำคลิปอะไรให้ดู ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ